ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ แม่สวัสดีครับ วันนี้มาดู คุณยายนะครับผม อัปเดตทุกวันนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็น คุณยายนะครับ ผม กับโครงการพายายกลับบ้านนะครับ ดูว่าจะ เป็นไปได้มากน้อยเพียงไหนนะครับ ผมก็ ไม่เป็นไรนะครับ วันโคก็จะ รอนะครับรอไปเรื่อยๆนะครับแม่จ๋านะครับช่วงนี้แขกก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็พอคุณยายก็พอจะรับไหวนะครับผม นะครับ ก็จะ สู้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มาดูได้หญ้าอะไรมานะครับ นี่ คุณย่า เหมือนต้นถั่วแม่นะครับ มันมีหญ้าผสมเหมือนต้นถั่วนะครับ ซึ่ง ช้างกินก็กิน นะครับ กินได้ดีอยู่นะครับ นานๆจะได้กินอย่างนี้นะแม่นะครับ นี่ก็จะ ไปหาเรียกได้ว่ามันก็เป็นไปตาม เราก็ไปหาตามที่เขาไถ ไร่ใหม่ๆครับนะหญ้าพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ ก็จะได้กินปีละครั้งเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นหญ้าตามฤดูกาลนะครับ นี่ ครับ ยายก็จะ รวบมาแล้วก็จะตีนะครับ ตีให้ตีดินตีอะไรออก นะครับ ก็เรียกว่าจัดระเบียบนะจัดระเบียบเสร็จก็จะตีนะครับ ให้มันเต็มคำนะครับ นี่ ครับ ตีเรียบร้อยภาพ นี่นะครับ จะได้มีเสียงนะครับ แม่จะมีเสียงเคี้ยวดังเอียดเอียดนะครับ เพราะว่า ฟันน่าจะหมดคม นะครับ ก็เหมือนคนแก่เนาะ พูดไปแล้วนะครับ เสียงเคี้ยวดังเอียดเอียดอยู่นะครับผมนะครับ ก็ถือว่า ฟัน มันจะหมดคมหรือเปล่านะครับ ยังไงก็อย่าให้หลุดก็พอ นะครับขอให้ยายได้กินนะครับ ส่วนเท้านะครับเท้าที่สะดุดนะครับมันจะเป็นเท้าฝั่งนี้ซะมากกว่านะครับตามที่ควานโก้ขี่นะครับ ตามควานโก้ขี่นะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับตามฝ่าเท้า ครับ ตรงนี้รู้สึกจะโผล่ขึ้นมาแล้วยังไงหรือว่ามันใหญ่ขึ้น จับดูก่อน เมื่อก่อนฝั่งที่มันเป็นก็อยู่ประมาณนี้แม่ เล็กๆนะครับ แล้วก็ บีบดูนี้มันจะมีกระดูก นะครับ มันจะเล็กๆนะครับเท่า อันนี้ก็ น่า จะไม่โตนะขออย่าให้โตเหมือนฝั่งนั้นก็พอ นะครับฝั่งนี้จะลูกเท่า เมื่อก่อนนี้เท่าลูก มะตูมนะครับเท่าลูกมะตูม ตอนนี้ เท่าลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วตอนนี้ นะครับ เมื่อก่อนจับแค่นี้ก็เต็มข้อหมดนะครับแต่ตอนนี้ต้องแบมือ นะครับ ก็ไม่เจ็บไม่อะไรครับเนาะยังไงก็อย่าให้มันเป็น อะไร มากไปกว่านี้ขอให้มันโตขึ้นเฉยๆนะครับ นี่ครับผม เฮ้ยเอาหางฟาด เอาหางฟาด เอาหางฟาด คุณยายช้างที่มองไม่เห็นนะแม่นะครับช้างที่มองไม่เห็นนะ เขาจะป้องกันตัวเองนะครับ ด้วยการถ้าเขามองเห็นแบบมีช้างเชือกอื่นเดินเข้ามานะครับ จะผ่านหลังเขาไปทางสมมติว่าฝั่งนี้เขามองเห็นนะครับ แล้วจะเดินผ่านไปฝั่งนู้นนะครับเขาก็กลัว ที่ช้างเดินมาจะมาทำอะไรหรือ มาใกล้เกินไปนะครับเขาก็จะเอาหางฟาดนะครับ หางฟาดดักเอาไว้นะครับคือกะระยะนะครับไม่ให้ช้างเชือกนั้นเข้ามานะครับถ้าเข้ามานี่โดนเลยนะครับปุ๊กเลย นะครับเขาจะเอาหางฟาด ดักเอาไว้นะครับ ถ้าเดินผ่านมา นี่ นี่ครับตาที่มองไม่เห็นนะแม่ นะครับ